สอนวิธีการลงทะเบียนใช้งานระบบ TOEA หรือว่าเว็บเหลืองที่หลายท่านรู้จักกันดี เพื่อสมัครไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะไปทำงานเกาหลีหรืออิสราเอลหรือประเทศอื่นๆใดก็ตามที่กรมการจัดหางานเปิดรับสมัคร รับรองว่าถูกกฎหมายแน่นอน ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจจะไปทำงานต่างประเทศ แต่ไม่รู้ว่ามันมีระบบตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งระบบนี้เป็นระบบของกรมการจัดหางานนะครับ โดยกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศได้พัฒนาระบบนี้ขึ้นมา ตอนนี้จะสมัครไปทำงานต่างประเทศ ไม่ว่าท่านจะสมัครไปทำงานเกาหลี อิสราเอล ญี่ปุ่น หรือประเทศอื่นใดก็ตามทางกรมการจัดหางาน จะรับสมัครผ่านเว็บ TOEA หรือว่าเว็บเหลืองนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi ก็เลยจะมาสอนวิธีลงทะเบียนใช้งานระบบเพื่อรอสมัครงานในอนาคต ขั้นตอนแรกให้ทุกท่านไปที่ Google นะครับ ท่านจะพิมพ์คำว่าเว็บเหลืองก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ Google รู้จักเว็บเหลืองแล้วนะครับ ถ้าพิมพ์คำว่าเว็บเหลืองเนี่ย ตรงมาที่ระบบ TOEA เลยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมพิมพ์มานะครับ กดค้นหาปุ๊บ มันจะตรงมาที่เว็บเหลืองเลย เราก็กดตรงลิงก์เลยนะครับ ที่เป็นลิงก์ของเว็บอยู่นะครับ หน้าตาเว็บเหลืองจะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครกดค้นหาแล้วไม่เจอนะ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ Google เหมือนกัน แล้วพิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นกดคลิกเว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านจะเจอเว็บประมาณนี้นะครับ ให้คุณที่มาที่ไอคอนนี้นะครับ ที่มันเขียนคำว่าลงทะเบียนระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมาเว็บเหลืองเหมือนกันนะครับ เข้าวิธีไหนก็ได้นะครับ โอเค เมื่อท่านเข้ามาสู่หน้าเว็บนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการลงทะเบียนกันเลยนะครับ เอาแบบนี้นะ ความจริงขั้นตอนมันมีหลายอย่างนะครับ แต่เพื่อความรวดเร็วและก็ความเข้าใจของพวกเราแบบง่ายๆนะครับทำตามที่ช่อง Lungnoi บอกเลยนะครับ จะได้รวดเร็วเนาะ ให้ท่านกดลงทะเบียนเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ กดลงทะเบียนเข้ามาได้เลย เมื่อกดลงทะเบียนนะครับ มันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับ อยู่ หก ห้า ห้าประเภทนะครับ ท่านเลือกประเภทที่สามนะครับ ที่มัน ขึ้นว่าคนหางานนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับ เมื่อกดถัดไปนะครับ ก่อนที่ท่านจะทำการลงทะเบียนนะ เพราะว่าท่านจะต้องกรอกข้อมูล เยอะแยะนะครับ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะกรอกนะครับให้ท่านตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนของท่านก่อนนะครับวิธีการตรวจสอบก็คือพิมพ์หมายเลขสิบสามหลักลงไปในช่องนี้นะครับที่เขียนว่าเลขที่บัตรประชาชนตรงนี้นะครับพิมพ์สิบสามหลักลงไปได้เลยเมื่อท่านพิมพ์สิบสามหลักลงมานะครับให้กดปุ่มตรวจสอบก่อน เมื่อกดปุ่มตรวจสอบนะครับระบบมันจะตรวจสอบให้ว่าท่านเคยใช้ระบบแล้วหรือยังนะครับอย่างกรณีนี้มันขึ้นว่าเลขที่บัตรประชาชนซ้ำแล้วในระบบนะครับถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าท่านเคยลงทะเบียนใช้งานแล้วหลายท่านอาจจะบอกว่าไม่เคยไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับ คือเวลาท่านไปที่สำนักงานนะครับจัดหางานนะครับจะไปหางานหรือทำอะไรก็ตามนะครับบางทีเจ้าหน้าที่เขาจะลงทะเบียนให้ท่านไปแล้วนะครับ ท่านก็ต้องออกจากหน้านี้นะ จากนั้นนะครับก็ให้ท่านนะครับ อลองใส่หมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของท่านทั้ง ช่องชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านมันจะมีสองช่องนะชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้วนะครับมันขึ้นว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ ท่านโทรไปหาเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านท่านทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าขอรีเซ็ตรหัสผ่านระบบ TOEA นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบและยืนยันตัวตนของท่านแล้วก็ทำการรีเซ็ตรหัสผ่านให้ท่านนะครับ เมื่อท่านได้รหัสมาแล้วท่านก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบมาได้นะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือกดเมนูขวามือนะครับมันจะมีวงกลมขีด อยู่ขวามือนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นเมนูประมาณนี้นะครับให้มาที่รูปนามบัตรนะครับแล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวของท่าน จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดแก้ไขข้อมูล ทีนี้ข้อมูลของท่านน่ะมันเป็นอะไรก็ตามนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงท่านต้องแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่นามสกุลนะครับบ้านเลขที่นะครับคุณแก้ไขให้ถูกต้องอย่างกรณีนี้เป็นวิธีที่ผิดในการพิมพ์ที่อยู่นะครับ เวลาพิมพ์ที่อยู่อ่ะอย่าไปใส่ตำบลนะครับอำเภอไว้ตรงนี้นะครับจังหวัดไว้ตรงนี้โดยเด็ดขาดนะครับเวลามันพิมพ์ข้อมูลขึ้นมามันจะเบิ้ลซ้ำตอนที่ท่านสมัครงานนะครับเพราะว่าเราใส่ตัวจังหวัดอำเภอตำบลน่ะ รหัสไปรษณีย์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็คือลบนะครับลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ จากนั้นนะครับดูข้อมูลอย่างอื่นว่ามีอะไรที่ท่านจะต้องแก้ไขไหมนะครับเช่นเบอร์โทรศัพท์ควรจะเป็นเบอร์โทรปัจจุบันนะครับ เมื่อเรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับก็ให้ท่านทำการบันทึกข้อมูลนะครับเข้าสู่ระบบนะครับอย่างกรณีอ่าเดี๋ยวกดบันทึกให้ให้ให้ดูแล้วกันนะครับเมื่อเรากดบันทึกเข้ามานะ่ะถ้ามันไม่ขึ้นแถบสีเขียวนะครับแสดงว่าบันทึกไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวมันจะเตือนว่ามันมีความผิดพลาดอะไรนะครับอย่างอันนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ท่านจะต้องกรอกเป็นหมายเลขนะครับ หรือไม่ใส่เลยดีกว่านะครับอย่างกรณีนี้ผมจะลบออกเลยนะไม่ใส่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่ามันบอกว่าต้องแนบไฟล์รูปเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไฟล์รูปเข้าไปนะครับ เมื่อเราแนบไฟล์รูปเสร็จนะครับมันจะขึ้นวันที่แนบเอกสารล่าสุดขึ้นมานะครับจากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องมันจะต้องขึ้นแถบสีเขียวนะครับขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับติดตรงไหนอีก อ๋อมันบอกว่ารูปไม่รองรับนะครับอันนี้ท่านจะต้องระวังนะครับเพราะบางทีรูปที่ท่านเอามาใส่นะ ไฟล์มันอาจจะเป็นนามสกุลที่ไม่ถูกต้องนะครับนามสกุลที่ใช้ได้ก็จะเป็น เจ พี จี นะครับกับ เจ พี อี จี นะครับเดี๋ยวผมแนบใหม่นะกดแนบไฟล์ตรงนี้ครับ อ่ารอบนี้เป็น เจ พี จี แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาลองดูกันเนาะ กดเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่แนบเอกสารขึ้นแล้วกดบันทึกเลยครับรอบนี้มั่นใจว่าแถบสีเขียวแน่นอนนะครับ มาไหมอย่าหน้าแตกนะ โอเคนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะ บันทึกได้สำเร็จนะครับ โอเคก็ถือว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับรอ ทางหน่วยงานเขาประกาศรับสมัครประกาศเมื่อไหร่นะครับท่านก็จะสามารถสมัครได้นะครับ วิธีการสมัครนะครับก็มาที่วงกลมขวามือนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าท่านต้องมาที่เมนู ที่เป็นรูปเข็มทิศนะครับจากนั้นมันจะมีเมนูสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งนะครับกดที่เมนูนี้ เมื่อกดเข้ามานะครับ ท่านจะเจอประกาศรับสมัครนะครับอย่างตอนนี้มันมีรับสมัครของ ไอ เอ็ม Japan อยู่นะครับ หรือว่าเป็นรับสมัครงานอื่นก็ว่ากันนะครับตามคุณสมบัติที่เราจะสามารถสมัครได้นะครับกรณีที่เป็นงานเกาหลีก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนกันกรณีที่เป็นงานอิสราเอลก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะครับรายละเอียดเดี๋ยวในคลิปถัดไปถ้ามันมีประกาศออกมาเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนั่นคือคนที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับต้องทำตามที่ช่อง Lungnoi แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับแต่ในกรณีที่คุณยังไม่เคยมีข้อมูลนะครับอันนี้ท่านต้องลงทะเบียนแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับวิธีลงทะเบียนก็คือกดลงทะเบียนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไป เลือกนะครับประเภทที่สามนะครับที่บอกว่าคนหางานนะครับจากนั้นกดถัดไปครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับท่านก็เหมือนเดิมนะครับพิมพ์เลขบัตรประชาชนของท่านนะครับลงไปนะครับ จากนั้นก็กดตรวจสอบ ถ้ามันไม่ขึ้นข้อความอะไรเลยนะ ก็แสดงว่าไม่มีปัญหานะครับท่านสามารถลงทะเบียนต่อได้นะครับวิธีการกรอกข้อมูลก็ไม่มีอะไรนะครับ เลือกคำนำหน้านะครับนายนางนางสาวนะครับเช่นผมเป็นนายเนาะตัวภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นมิสเตอร์นะครับชื่อภาษาไทยต้องพิมพ์ภาษาไทยลงไปนะถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษระบบไม่รับนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนที่คุณบันทึกอ่ะเดี๋ยวจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีๆนะครับ เวลาพิมพ์นะครับ ว่าเราพิมพ์ช่องภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์เล่นๆนะครับ ลุงเนาะ นามสกุลลุงอ่ะ ชื่อนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพศนะครับ ปกติถ้าเราเลือกคำนำหน้ามันก็จะกำหนดให้ แต่ถ้ามันเพี้ยนนะครับ ระบบมันไม่ตรงก็เลือกเพศให้ตรงนะ ว่าเป็นชายหรือหญิงนะครับ วันเดือนปีเกิดนะ เลือกจากปฏิทินก็ได้นะครับ อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลามากนะครับ เลือกจากปฏิทินได้เลยนะครับ ว่าท่านเกิดพศอะไรนะครับ เช่น ถ้าท่านเกิดปี สองห้าสี่สามแล้วกันเนาะ เดือนอะไรล่ะ เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่อะไรล่ะ วันที่สิบสี่นะครับ เห็นไหม มันจะคำนวณมาให้หมดเลยนะครับ ว่าอายุของท่านกี่ปีนะครับ กี่เดือน กี่วัน จากนั้นนะครับ สัญชาติไทยไม่ต้องเลือกนะครับ ระบบขึ้นมาให้เลือกเอง ศาสนาท่านต้องเลือกนิดนึงนะครับ ว่าจะเป็นคริสต์พุทธ อิสลาม หรือจะไม่ระบุนะครับ เลือกได้ทั้งหมด ส่วนสูงนะครับ กี่เซนก็ว่าไป น้ำหนักกี่เซนก็ว่าไปนะครับ ที่อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนาะ พิมพ์เฉพาะ บ้านเลขที่หมู่ที่นะครับ เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษก็เอาง่ายๆเลยครับ เช่นบ้านเลขที่ หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็หมู่หนึ่งนะ สมมุติหมู่หนึ่งเนาะ ท่านก็พิมพ์แบบนี้ก็ได้ครับ หมู่แบบนี้ก็ได้หนึ่งนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นท่านต้องมาเลือกจังหวัดนะครับ เช่นถ้าผมอยู่จังหวัดไหนดี เอาจังหวัดที่ไม่เคยเลือกดีกว่านะครับ อ่ะ บุรีรัมย์นะครับ อำเภอนะครับ มันก็จะกรองอำเภอของบุรีรัมย์มาให้นะครับ ผมเลือก อำเภอประโคนชัยนะครับ แล้วมันก็จะกรองตำบลของอำเภอ ประโคนชัยมาให้นะครับ ขอเป็นตำบลบ้านไทรนะครับ รหัสไปรษณีย์มันจะขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ กรณีที่ท่านอยู่คนละที่กับตัวบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้านนะครับ ท่านก็ต้องพิมพ์เข้าไปนะครับ แต่ถ้าท่านใช้เป็นที่อยู่เดียวกันก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะแบบปิดไว้ให้โดยที่ท่านไม่ต้องกรอกนะครับ จากนั้นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ติดกันไม่ต้องมีขีดนะ เช่นหมายเลขของท่านคือ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สี่ สาม ห้า นะครับ ท่านก็พิมพ์เข้าไปเลยติดติดกันเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด อะไรนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วกันเอา สี่ ห้า หก นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้ครบสิบหลักนะครับ เบอร์สำรองถ้ามีก็ใส่นะครับ โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ถ้ามีก็ใส่นะครับ อีเมลสำคัญนะ การไปทำงานต่างประเทศยุคนี้นะครับไม่มีอีเมล จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับนะจะสังเกตได้ว่ามันจะมีดอกจันสีแดงอยู่ดอกจันสีแดงคือบังคับให้กรอกนะครับถึงแม้เขาไม่บังคับนะครับแต่แนะนำต้องกรอกเพราะเวลาเขามีการแก้ไขข้อมูลนะครับเวลาเราสมัครงานเขาจะส่งผ่านระบบอีเมลมาด้วยนะครับดังนั้นแนะนำให้ใส่นะครับใครไม่มีก็ต้องไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลต่อมาที่ท่านจะต้องใส่นะครับก็จะเป็นข้อมูลเลขหนังสือเดินทางนะครับ วันที่ออกวันหมดอายุนะครับ ช่องนี้ถ้าท่านไม่มีนะครับยังไม่มีหนังสือเดินทางก็ไม่ต้องกรอกจะเห็นได้ว่าระบบก็ไม่ได้บังคับนะครับเวลากรอกกรอกให้ถูกด้วยนะเพราะว่ามันจะมีผลตอนสมัครงานนะครับถ้าวันที่ออกกับวันหมดอายุของท่านไม่ตรงกับเล่มเนี่ยอาจจะไม่ผ่านได้นะครับเพราะว่ารุ่นสิบเจ็ดที่ผ่านมาโดนตัดสิทธิ์เรื่องพวกนี้ไปเยอะเลยคือเจ้าหน้าที่ตีตีกลับให้แก้ไขคุณก็ไม่เข้าใจก็ไม่แก้กันเพราะฉะนั้นกรอกข้อมูลให้ชัดเจนนะครับรับรองว่ามันจะไม่พลาดนะครับ ทีนี้มาเรื่องวุฒิการศึกษานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็เลือกวุฒิตามที่ท่านจบสูงสุดได้เลยนะครับใครจบมสามใครจบมหกปวชปวสก็เลือกได้เลยนะครับสามารถเลือกวุฒิตามที่ท่านจบสูงสุดนะครับ ช่องอื่นๆไม่ต้องกรอกนะครับเพราะว่าไม่มีดอกจันดาวแดงนะครับข้ามไปได้เลย อันนี้ก็ถ้าใครมีความรู้ภาษามากกว่าหนึ่งภาษาก็ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยทำให้เราเนี่ยโดนคัดเลือกจากนายจ้างได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อมูลตำแหน่งงานอันนี้สำคัญนะครับ ข้อมูลตำแหน่งตรงนี้นะครับให้กรอกตำแหน่งที่ท่านสนใจจะลงทะเบียนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตำแหน่งที่ท่านสมัครงานไม่จำเป็นต้องตรงกันนะครับก็แนะนำว่า ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปตำแหน่งอะไรนะครับก็พิมพ์คนงานทั่วไปก็ได้นะครับท่านก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับเป็นคนงานทั่วไปนะครับ มันจะขึ้นมาให้ท่านเลือกเห็นไหมท่านต้องเลือกนะเห็นไหมครับว่ามันสามารถเลือกได้นะครับหลังจากที่เราพิมพ์เข้าไปท่านต้องเลือกด้วยนะถ้าไม่เลือกแล้วถ้ามันพิมพ์ไม่ถูกมันจะบันทึกไม่ได้นะครับระบบมันจะไม่ยอมไม่ยอมให้ลงทะเบียนนะครับ หรือถ้าท่านสนใจไปทำงานเกษตรนะครับอย่างอิสราเอลรุ่นที่สิบแปดท่านอยากไปทำงาน นะครับงานเกษตรท่านก็พิมพ์คำว่าเกษตรก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าช่อง Lungnoi พิมพ์ยังไม่ครบเลยนะมันขึ้นมาให้เลือกนะครับท่านก็เลือกเกษตรกรก็ได้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ช่องอื่นเขาไม่ได้บังคับเนาะความจริงมันพิมพ์ได้ถึงสามตำแหน่งนะครับแต่เราพิมพ์แค่ตำแหน่งเดียวพอนะครับตามที่ระบบบังคับจากนั้นให้ท่านเลือกประเทศที่ท่านสนใจจะสมัครงานนะครับใครอยากไปเกาหลีก็ พิมพ์เกาหลีนะครับใครอยากไปอิสราเอลก็พิมพ์อิสราเอลแต่มีข้อแม้นิดนึงนะอันนี้สำคัญหลายท่านไม่เข้าใจนะครับเช่นถ้าอยากไปเกาหลีนะแล้วท่านพิมพ์เกาหลีแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับสหรัฐ เกาหลีวงเล็บเกาหลีใต้นะครับแล้วก็เกาหลีเหนือเนาะ ท่านจะพิมพ์แค่นี้ไม่ได้นะสมมุติว่าท่านบอกว่าอยากไปเกาหลีใต้ท่านพิมพ์แบบนี้ อ่าแค่นี้จบ ตอนที่ท่านบันทึกระบบมันจะไม่ให้ผ่านนะครับอันนี้ช่อง Lungnoi ตรวจสอบหลายครั้งแล้วนะครับระบบมันจะไม่ให้ผ่าน ท่านจะต้องนะครับพิมพ์นะครับ เกาหลีเข้าไปแล้วเลือกนะครับเห็นไหมมันต้องเลือกแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้เลยสหรัฐเกาหลีใต้นะครับอย่างเงี้ยมันจะผ่านหรือกรณีที่ท่านไปอิสราเอลท่านจะพิมพ์อิสราเอลแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับคลิปก่อนที่ช่อง Lungnoi สอนว่าพิมพ์อิสราเอลอ่ะใช่ครับแต่ตอนนี้ทางหน่วยงานเขาเปลี่ยนเขาเพิ่มคำว่ารัฐอิสราเอลมาข้างหน้าด้วยถ้าท่านพิมพ์อิสราเอลแบบนี้ท่านก็จะบันทึกไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ท่านจะต้องพิมพ์นะครับโดยที่เลือกละกันพิมพ์และเลือกนะครับอย่างนี้ชัวร์ผ่านแน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นรัฐอิสราเอลนะครับอย่างนี้ผ่านชัวร์นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกประเภทจัดส่งนะครับ ประเภทจัดส่งของท่านเป็นอะไร ต้องเป็นกรมนะครับกรณีที่ท่านจะสมัครผ่านกรมต้องเป็นกรมนะครับแต่กรณีที่ท่านจะไปผ่านบริษัทจัดหางานท่านเลือกบริษัทจัดหางานจัดส่งนะหรือกรณีที่ท่านเดินทางด้วยตัวเองท่านก็เลือกเดินทางด้วยตัวเองนะครับแต่กรณีนี้คือจะสอนวิธีการลงทะเบียนเพื่อสมัครทำไปทำงานกับกรมนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านเลือกกรมจัดส่งนะครับ จากนั้นนะครับท่านจะต้องมากำหนดรหัสผ่านตรงช่องนี้นะครับตรงที่กรอกข้อมูลเข้าใช้งานนะครับ มันจะเป็นรหัสผ่านที่ท่านจะต้องตั้งนะครับ แนะนำนะครับว่าเป็น หมายเลขหรือข้อความนะครับได้ทั้งหมดนะครับ หรือท่านจะใช้หมายเลขบัตรประชาชนก็ได้นะครับแต่มันไม่ค่อยดีเนาะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่ตอนลงทะเบียนครั้งแรกท่านอาจจะเอาง่ายๆก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับถ้าใครตั้งรหัสให้ยากได้ก็โอเคไม่ว่ากันแต่ท่านต้องจำให้ได้ด้วยนะนะครับ จะเป็นหมายเลขก็ได้ตัวข้อความก็ได้นะครับขอให้มันเป็นแปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับก็จะ สามารถ ตั้งรหัสผ่านได้นะครับ ข้อมูลผู้ติดต่อฉุกเฉินเป็นข้อมูลที่สำคัญนะแม้ระบบมันไม่ได้บังคับนะครับท่านก็ต้องกรอกในอนาคตคิดว่าจะบังคับแหละช่องนี้นะครับเท่าที่ได้ยินมานะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องกรอกด้วยนะครับเพื่อที่จะให้นะครับ เวลาท่านมีปัญหาแล้วติดต่อท่านไม่ได้เขาก็จะติดต่อผู้ติดต่อฉุกเฉินนะครับอันนี้ช่อง Lungnoi พิมพ์เล่นๆไปก่อนเนาะเพราะว่า ไม่มีข้อมูลตัวตนจริงนะ อันนี้คือหลอกขึ้นมานะครับ เพื่อสาธิตวิธีการลงทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ ความสัมพันธ์นี้ใส่ให้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ หรือว่าอ๋อพิมพ์คำว่าบิดามารดานะครับ เป็นบุตรหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นภรรยานะครับ พิมพ์ไปได้ทั้งหมดนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้สำคัญนะ ถ้าเบอร์ติดต่อไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ หากที่อยู่นะครับ เป็นคนละที่อยู่กับเราก็พิมพ์ตรงนี้เข้าไปยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าว่ามันเป็นที่อยู่เดียวกันกับ บัตรประชาชนของเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสี่เอกสารนะครับ ที่ท่านจะต้องแนบ เขาบังคับแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือรูปถ่าย นอกนั้นเขาไม่ได้บังคับนะครับ แนะนำว่า ถ้า ท่านรอสมัครงานก็อย่าเพิ่งใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนสมัครงานเขาก็ไปให้ท่านกรอก ใหม่อยู่ดีนะครับ ดังนั้น ให้สนใจเฉพาะข้อหนึ่งนะครับ ก็คือรูปถ่าย เรื่องรูปถ่ายตอนลงทะเบียนใช้รูปอะไรก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องใช้รูปตามที่เจ้าหน้าที่ประกาศตอนรับสมัครนะครับ เพราะว่าตอนสมัครเดี๋ยวท่านต้องไปเปลี่ยนรูปที่เป็นทางการที่เจ้าหน้าที่กำหนดอีกที เพราะฉะนั้นรูปตอนลงทะเบียนใช้รูปอะไรก็ได้ที่เป็นรูปหน้าตรงนะครับ แล้วก็ไม่สวมแว่นตาดำเท่านั้นพอนะครับ เมื่อเมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่าวันที่แนบเอกสารคือวันที่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านกดยอมรับข้อกำหนดนะครับ ยืนยันนะครับว่ารับรองข้อมูลที่เราบันทึกเป็นข้อมูลจริงนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตก่อนนะ จะเห็นได้ว่าช่อง Lungnoi พิมพ์ไม่ครบทุกช่องนะ เพื่อทำให้ท่านเห็นว่าถ้าพิมพ์ไม่ถูกมันจะขึ้นว่ายังไงนะครับ กดบันทึกนะครับ รับรองว่าไม่ผ่านแน่นอนนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นนะครับ ข้อมูลที่มีปัญหานะครับ ที่ท่านไม่ได้เลือกนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเอ๊ะไอ้ตรงข้อมูลนี้ท่านยังไม่สมบูรณ์นะ เห็นไหมขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ท่านก็เลือกนะครับ ข้อมูลไหนที่ท่านไม่ได้กรอกนะครับ ส่วนสูงนะครับ อ่าเนี่ยครับ ถ้าไม่ใส่ตัวเลขไม่ได้นะครับ ต้องใส่เป็นตัวเลขนะครับ น้ำหนัก อ่า จึ๊บจึ๊บตัวนี้เบอร์โทรศัพท์เห็นไหมครับ เมื่อกี้ช่อง Lungnoi ใส่มาเกินแน่เลย อ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นไหม เกินมาหลักหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้จะบอกอตัวระบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ทุกครั้งที่ท่านทำอะไรผิดก็ตาม เขาจะให้ท่านกรอกรหัสผ่านใหม่ทุกครั้งเลยนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีเอ๊ะ ตั้งรหัสผิดหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ ต้องบอกว่าเขาให้คุณใส่รหัสทุกครั้ง ในอนาคตตรงนี้อาจจะมีการปรับนะครับ เท่าที่ช่อง Lungnoi พูดคุยกับ ทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะปรับตรงช่องนี้นะครับ ให้ ถ้ามันถูกแล้วไม่ต้องมาใส่ซ้ำนะครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้ถ้าคุณ ทำอะไรผิดก็ตามนะครับ ก็กลับมาใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อใส่ครบทุกช่องน่าจะผ่านแล้วนะ กดบันทึกอีกทีครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าคุณลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ชื่อผู้ใช้เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ไว้รหัสผ่านขอเซ็นเซอร์ไว้แม้มันจะเป็นข้อมูลหลอกนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวท่านเข้าไปเล่นแล้วมันจะวุ่นวายนะครับ เอาเป็นว่าท่านก็สามารถจะลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ รอประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับ ท่านสามารถเข้าไป ดูระบบได้นะครับ โดยกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามามันก็จะเข้ามาระบบตรงนี้นะครับ ถ้าจะสมัครก็กดวงกลมขวามือเนาะ แล้วก็กดสมัครงานไปทำงานรัฐจัดส่ง นะเดี๋ยวถ้ามีงานอิสราเอลงานเกาหลีมันก็จะขึ้นมา อันนี้คือรอประกาศนะครับ ถ้าประกาศมาเมื่อไหร่ก็ท่านจะสมัครงานได้นะครับ โอเค อธิบายแบบละเอียดเลยนะ เอาแบบเข้มข้นนะครับ ใครทำไม่ได้ไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ สอนแบบลุงสไตล์ Lungnoi เนี่ย สอนแบบละเอียดแทบจะจับมือทำเลยนะครับ ถ้ายังติดปัญหาอยู่ก็ถามกันได้นะครับ พิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะมาตอบให้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ